สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คือสูตรคำนวณหลักร้อยบนสูตรละหนึ่งตัวนะสองสูตรในหนึ่งคลิปวิดีโอ ดังนั้นการรับชมรับฟังขอให้มีสติและวิจารณญาณด้วย แนวทางเป็นเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สูตรหลักร้อยบนในในหนึ่งตัวนี้จะมีอยู่สองสูตร เริ่มต้นจากสูตรที่หนึ่งเป็นสูตรระยะสั้นนะคะ ใช้ตำแหน่งหลักร้อยบนบวกหลักสิบบนคูณสี่บวกหลักหน่วยบนคูณเก้าบวกหลักสิบล่างคูณสี่เท่ากับ x เริ่มพิจารณาตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะ เรามาลองคำนวณไปพร้อมๆกัน ตำแหน่งหลักร้อยคือเลขเก้า บวกหลักสิบบนคูณสี่ ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์ บวกหลักหน่วยบนคูณเก้า สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด แล้วก็บวกหลักสิบล่างคูณสี่ เก้า สี่ สามสิบสอง สี่ เก้า สามสิบหก นะคะ ขออภัย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีตัวแปรบวกคงที่เรานำตัวหลักหน่วยมารวมกันคือ เก้าบวกเจ็ด เป็น สิบหก สิบหกบวกหก ได้ ยี่สิบสอง ดังนั้นก็ได้เลขสองในสูตรนี้ ออก สอง เจ็ด สอง และ ศูนย์ เก้า สอง มาในตำแหน่งหลักร้อย เราดูที่ตำแหน่งของหลักร้อยนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือคำนวณหาหลักร้อยอยู่ ถัดมาหลักร้อยเลขสองวางไว้บวกกับหลักสิบบนคูณสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด บวกกับตำแหน่งของหลักหน่วยบนคูณเก้า สอง เก้า สิบแปด บวกหลักสิบล่างคูณสี่ ศูนย์คูณสี่ได้ศูนย์ อ่า เหลือแค่สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด ก็ได้เลขแปด ออกแปด เจ็ด สอง และสาม ศูนย์ อ่ะ แปดตัวนี้มาไหมในตำแหน่งหลักร้อย อ่ะ แปดตัวนี้ก็มาในตำแหน่งหลักร้อยนะคะ สูตรคำนวณหนึ่งตัว ตำแหน่งหลักร้อย สองสูตร พิจารณากันต่อ ดิฉันขออนุญาตนะคะ ฟิกทางด้านบนสูตรการคำนวณไว้ เพื่อเวลาเลื่อนขึ้นจะได้รู้ว่าสูตรคำนวณอย่างไร หลักร้อยวางไว้บวกกับหลักสิบบนคูณสี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณเก้า สอง เก้า สิบแปด เช่นกัน บวกกับหลักสิบล่างคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง ไม่มีตัวแปรบวกคงที่ แปดบวกแปด เป็น สิบหก สิบหกบวกแปด ได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสอง ได้ ยี่สิบหก ดังนั้นอันนี้ได้เลขหกค่ะ ออก หก ศูนย์ ห้า และ หนึ่ง หก ในงวดถัดมา เลขหกก็มาในตำแหน่งหลักร้อย เรามาดูคำนวณกันต่อในงวดถัดมา หลักร้อยเลขหกวางไว้บวกหลักสิบบนคูณสี่ ศูนย์คูณสี่ก็ได้ศูนย์ บวกหลักหน่วยบนคูณเก้า ห้า เก้า สี่สิบห้า วางไว้ บวกหลักสิบล่างคูณสี่ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า ใส่ห้า อ่า ทีนี้เรามาดูนะคะ ออก ห้า สาม ศูนย์ ได้หก สอง ห้า สาม ศูนย์ และหก สอง อันนี้ก็คือเลขห้ามาหลักร้อย ทีนี้เรามาคำนวณลองดูสูตรนี้ ร้อยบนหนึ่งตัวสูตรที่หนึ่งนะ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ลองคำนวณโดยสูตรที่หนึ่งดูก่อนนะคะ แล้วค่อยต่อด้วยสูตรที่สอง สูตรแรกนี้หลักร้อยวางไว้เลขห้า บวกหลักสิบบนคูณสี่ สาม สี่ สิบสอง บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณเก้า ศูนย์คูณเก้าได้ศูนย์ บวกตำแหน่งหลักสิบล่างคูณสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่ หลักหน่วยรวมกันเหลือห้าบวกสองบวกสี่ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด นะคะ ก็ได้เลขหนึ่ง ไม่ทราบว่าตัวแปรนี้จะเดินต่อหรือไม่แต่ประการใด จดสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะ หลักร้อยบนบวกหลักสิบบนคูณสี่ บวกหลักหน่วยบนคูณเก้า บวกหลักสิบล่างคูณสี่ เท่ากับ x เรามาดูที่สูตรคำนวณที่สองต่อในคลิปวิดีโอเลยไม่ได้แยกนะคะ หลักร้อยบนหนึ่งตัวสูตรที่สอง สูตรคำนวณที่สองนะคะ ขออนุญาตซูมนิดนึงค่ะ จะใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณเจ็ด บวกหลักสิบล่างคูณสาม บวกหลักหน่วยล่างคูณเก้า บวกสามคงที่เท่ากับ x ดังนั้นเริ่มการคำนวณเหมือนกันคือตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคม หกหก เป็นสูตรคำนวณระยะสั้น หลักหน่วยบนเลขสาม สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด วางไว้ บวกหลักสิบล่างคูณสาม สาม เก้า ยี่สิบเจ็ด บวกกับตำแหน่งหลักหน่วยล่างคูณเก้า เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด บวกสามคงที่ เอาตัวท้ายมารวมกัน หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ได้สอง ออกสอง เจ็ด สอง และศูนย์ เก้า ในงวดต่อมา เราก็มาดูว่าสูตรนี้ตำแหน่งหลักร้อยมีเลขสองไหม โอเค นะคะ เราก็ไฮไลท์ไว้เป็นที่เข้าใจ ถัดมาตำแหน่งหลักหน่วยบนเลขสอง สอง เจ็ด สิบสี่ วางไว้ บวกหลักสิบล่างคูณสาม ศูนย์คูณสามได้ศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างคูณเก้า เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด แล้วก็บวกสามคงที่ ดิฉันขออนุญาตนำแต่ตัวท้ายรวมกัน สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด วางแปดไว้ ออกแปด เจ็ด สอง และสาม ศูนย์ในงวดต่อมา อันนี้ก็เลขแปดมาในตำแหน่งของหลักร้อยบน ถัดมาค่ะ หลักหน่วยบนคูณเจ็ด สอง เจ็ด สิบสี่ พักไว้ บวกหลักสิบล่างคูณสาม สาม สาม เก้า บวกหลักหน่วยล่างคูณเก้า ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกกับสามคงที่ด้วย สี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกสามเป็นสิบหก ได้หก ออกหก ศูนย์ ห้า และหนึ่ง หก ในงวดถัดมา เลขหก มาในตำแหน่งของหลักร้อยบน หลักร้อยบนหนึ่งตัวสูตรที่สองนี้นะคะ เราก็ลองมาพิจารณาต่อในงวดถัดมาเช่นกัน โดยใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบนคูณเจ็ด ห้า เจ็ด สามสิบห้า บวกกับหลักสิบล่างคูณสาม หนึ่งคูณสามได้สาม บวกหลักหน่วยล่างคูณเก้า เก้า หก ห้า สี่ บวกกับสามคงที่ หลักหน่วยรวมกัน ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสามเป็นสิบห้า ใส่ห้า งวดที่ผ่านมาออกห้า สาม ศูนย์ และหก สอง ดังนั้นเลขห้าตัวนี้มาในตำแหน่งหลักร้อยบน อ่ะมาดูมาชมต่อ สำหรับคำนวณงวดหน้า โดยใช้สถิติสูตรคำนวณของร้อยบนสูตรที่สองนี้นะคะ ไม่ทราบว่าจะเดินต่อหรือไม่ ตำแหน่งหลักหน่วยบนเลขศูนย์ ศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์พักไว้ บวกหลักสิบล่างคูณสาม สาม หก สิบแปด เราวางไว้ บวกกับหลักหน่วยล่างคูณเก้าก็คือสอง เก้า สิบแปด วางไว้ บวกสาม ทบทวน ศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์ บวกกับหก สาม สิบแปด บวกหลักหน่วยล่างคูณเก้า สอง เก้า สิบแปด บวกกับสามคงที่แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า ดังนั้นได้เลขเก้า เก้าตัวนี้ไม่ทราบว่าจะมาหรือไม่ในงวดถัดไปในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะ หรือว่าอาจจะไปหลักอื่น อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน เพราะว่าเราพิจารณาแค่สูตรคำนวณ ฝากกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งเป็นแรงใจสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ขอฝากลาไว้เพียงเท่านี้ ชี้แจงปลายคลิปอีกนิดนึงนะคะ สูตรเป็นเพียงแค่แนวทางในการพิจารณา ดังนั้นการรับชมต้องมีสติและวิจารณญาณให้จงหนัก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตนั้นตัวแปรใดจะมาทั้งสิ้น เพียงแต่เราทดสอบการคำนวณในอดีตตามแนวทางวิธีการคิดในกระบวนการเดียวกัน ว่าเวลาใช้กระบวนการเดียวกันในอดีตแล้วเนี่ย เราทดสอบขึ้นมาเนี่ย ก็คือผลลัพธ์ได้ดังนี้ แล้วก็สถิติเดินดังนี้ แต่ว่าอนาคตเพียงเพียงแค่การคาดคะเนคาดคะเนหรือคาดเดาเท่านั้นจากสูตรนะคะ ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ